สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 6985 Tarot Studio นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะสำหรับ topic ที่จะทำขึ้นมานั้นเป็น topic ที่มีชื่อว่า หากบอกคุณได้เขาอยากบอกคุณว่าอะไร การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบพลังงานรวม ไม่ใช่พลังงานของใครคนใดคนหนึ่ง ขอบคุณเสมอที่คุณใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าคุณพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะคะ หากบอกคุณได้เขาอยากบอกคุณว่าอะไร ขออภัยบอกทีนะ อัศวินเหรียญ ห้าเหรียญ เดวิล หกไม้ เขาอยากบอกคุณว่า เขาอยากจะ เป็นส่วนหนึ่ง ที่ช่วยให้ชีวิตคุณประสบความสำเร็จได้นะ ในด้าน เอาชนะ ปัญหา ในด้านการเอาชนะปัญหา มันจะมี การงานการเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วก็เอาชนะสารเสพติด หรือว่าสิ่งที่คุณ มีความหวาดกลัว ศัตรูคู่อริ แม้จะเป็นศัตรูคู่อริที่มองเห็น หรือว่าจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรที่มองไม่เห็นก็ตาม เขาจะพยายาม ช่วยเหลือคุณ โดยที่ ไม่ขาด การ ไม่ปล่อยให้คุณอยู่คนเดียวอ่ะ ไม่ขาดการติดต่อ อยากจะ support ไปเรื่อยๆ ขอใช้คำว่าเรื่อยๆนะ แต่ว่า มันคงไม่ได้เกิดขึ้นแบบเร็ว หรือว่ามาแบบ โชคใหญ่ แต่จะไปเรื่อยๆ มั่นคง เขาอยากบอกแบบนี้ว่า เขาจะอยู่เคียงข้างคุณไปเรื่อยๆจนกว่าคุณจะประสบความสำเร็จ ถึงเป้าหมาย หรือสิ่งที่คุณตั้งใจไว้อะ คนคนนี้มี ความปรารถนาดีกับคุณแบบบริสุทธิ์ใจ ให้คุณเอาชนะอุปสรรค แล้วแต่เลยว่าคุณกำลังเผชิญปัญหาอะไรอยู่ คุณกำลังนึกถึงใคร หากในด้านการเงินก็ช่วย support คุณได้แต่คุณคงไม่เอา ด้านการงานคุณก็เหมือนเขาเข้ามาเป็นแรงบันดาลใจเป็นกำลังใจหรือเปล่า แล้วก็ด้าน Devil ถ้าคุณเอาชนะ มารกิเลสหรือว่าสิ่งที่มายั่วยุคุณจะเป็น สิ่งที่เป็นสารเสพติดใดๆที่จะต้อง ใจแข็งอ่ะกว่าจะเลิก ได้นะเขาก็จะคอย support คอยพยุงคอยช่วยเหลือคุณ อันนี้เป็นความในใจของเขานะ ถ้าเขาบอกคุณได้ ถ้าเขาบอกคุณได้ เขาอยากบอกคุณว่าอะไร The Chariot Death The Star นี่มาในรูปแบบด้าน พลังงานสูงจังเลยนะ หากคุณทำงาน ในความเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายใดๆอ่ะ หากคุณต้องการความช่วยเหลือจากเขา เขาอาจจะเป็นผู้บังคับบัญชาคุณก็ได้ ติดต่อได้เลย นะ คุณกับเขามีความคิดเหมือนกัน ถ้าเกิดว่า ในช่วงนั้น อาจจะติดต่อไม่ได้หรือจะเป็นในยามค่ำคืนนะ ถ้า ให้คุณตัดสินใจเขาก็เชื่อว่าคงจะตัดสินใจไปในทิศทางเดียวกัน ความเชื่อมต่อความรู้สึกนึกคิดหรือประสบการณ์ มาในแนวเดียวกัน เขา support คุณจริงๆ หากเป็นในด้านของ Inspire ถ้าคุณตั้งใจมุ่งมั่น ที่จะ มีชื่อเสียงในอนาคตในด้าน การทำงาน เขาก็พร้อมที่จะ support คุณ แล้วหรือว่าคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงหรือโยกย้าย หรือทำอะไรก็ตาม เขาเชื่อมั่นว่าถ้าถึงมือคุณแล้วอ่ะ มันจะต้องเป็นอะไรที่ ไม่ทำให้ เกิด ความเสื่อมเสีย มีแต่ความรุ่งโรจน์ เขาเชื่อมั่นใน ฝีมือคุณ เขาเชื่อมั่นในความคิดความอ่านคุณ แล้วคุณก็เป็นคนที่มีจิตใจเข้มแข็ง เป็นคนที่แข็งแกร่งภายใน หากคุณจะทำอะไรเนี่ย เขามองว่าคุณ หาข้อมูลมาดีแล้วแหละ ก่อนจะพูด ก่อนจะทำ ก่อนจะลงมือทำอะไรอ่ะ เหมือนไต่ตองมาดีละ search มาเรียบร้อยละ เหมือนเขา เขาไม่ขวางนะเขาไม่ขวางเลยเวลาคุณจะทำอะไรก็เป็นพลังงานแบบเนี้ยเพราะว่าคุณไม่ใช่คนที่ เปลี่ยนแปลงอะไรแบบสุ่มสี่สุ่มห้า คุณเพียงแค่ถ้าเปลี่ยนแล้วมันเป็น The Star นั่นก็เหมือนกับว่าถ้าเราเปลี่ยนไปในทิศทางนี้แล้วมัน จะดีขึ้นนะนั่นก็คือเขาโอเค พร้อมอยู่เคียงข้างพร้อมสู้พร้อมลุยไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยพร้อมปกป้องพร้อมคุ้มครอง แล้วเขาก็อยากบอกคุณว่าคุณคือ พลังงานอะไรบางอย่างที่ทำให้เขามีความเย็นกายสบายใจด้วยนะ บางที อาจจะ ไปข้างนอกนะคะเขาอาจจะกลับมาเหนื่อยๆ พอมาเจอคุณมา ได้คุยกับคุณหรือได้เห็นโปรไฟล์คุณข้อความคุณเนี้ย มันทำให้เขารู้สึกสงบภายใน แล้วก็อยากที่จะ ติดตามต่อไปว่า จะเกิดอะไรขึ้นอีกจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์บ้างไหมอย่างเงี้ยค่ะ หกถ้วย10ไม้ The Star ขึ้นตำแหน่งเดิม ต้องบอกแล้วแหละว่าคุณเป็นคนที่มีความโดดเด่น <coughs> มีชื่อเสียงในระดับสูง คนหนึ่งเลยนะคะในสายตาเขาอะ รูปร่างหน้าตา EQ IQ ไม่ธรรมดาหรอก10ไม้รวบเอาคนเดียวหมดแล้ว ตั้งต้นเป็น The Star ได้ด้วยตัวเองเนี่ย แม้ไม่มีเขาคุณก็อยู่ได้นะ ไพ่ The Star ออกมาบ่งบอกใบเดียวด้วยแล้วเป็นไพ่ใหญ่ นั่นก็คือว่าคุณสามารถโดดเด่นเป็นสง่าได้คนเดียวคุณไม่จำเป็นต้องมีเขาแล้วอ่ะ เหมือนคุณจะชนะทุกสิ่งได้ด้วยตัวเองแล้วด้วยซ้ำแต่เป็นเพราะว่าความผูกพัน ที่มีต่อกันเคยได้ช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาหรือเปล่าคุณถึง ไปมาหาสู่เขาคุณถึง ถ้าเขาเป็นคนที่มีพระคุณกับคุณคุณก็แบบประมาณว่า ระลึกถึงตลอดไม่เคยลืมนะมีแต่ให้มีแต่อยากทำให้อะไรอย่างเงี้ย คุณเป็นคนเก่ง เก่งมากด้วยแล้วก็เก่งแบบ สามารถที่จะ เรียกว่าอะไรอะคล่องใจเก่งแบบไม่ใช่แค่ในด้านของการปฏิบัติในสิ่งที่เราเห็นอยู่การทำงานหรือว่าการจัดการใดๆแต่พลังงานของคุณคือเก่งแบบคุณสามารถกระจายพลังงาน คุมพื้นที่พลังงานเย็นพลังงาน พื้นที่นั้นอาจจะร้อนมีการฟาดฟันแข่งขันยื้อแย่งกัน นะคะกระทบกระเทียบแต่ว่าพลังงานของคุณเนี่ย ทำให้สถานที่แห่งนั้น มันสงบลงได้มันเย็นลงได้มันเก่งในลักษณะแบบนี้ค่ะคุณเดอะสตาร์ เหมือนแค่รอยยิ้มของคุณหรือคุณเดินเข้ามา ในงานความเป็นประกายของคุณออร่าของคุณอะ ทำให้ สยบทุกอย่าง จะมาในลักษณะนั้น จะไม่มาในลักษณะอึกทึกคึกโครมอะ เหมือนพลังงานของคุณปราบ ความวุ่นวายอะไรประมาณเนี้ย ห้าดาบ สงบเย็น ก็น่าทึ่งนะไอมีความรู้สึกว่าน่าทึ่งเก่งตรง10ไม้ด้วย การจัดการการทำงาน ก็ดูเรียบร้อยดูเป๊ะดู ขจัดทุกสิ่งทุกอย่างไปได้ด้วยตัวของคุณเองอะ คนอะไรเก่งหลายอย่างแล้ว คลื่นพลังงานก็ยังดีด้วยอะแสดงว่าทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยใจรักไม่ได้ทำเพราะ แค่มันเสร็จๆไปทำลวกๆอ่ะไม่ใช่แน่ๆนะ คุณไม่ได้ขายก๋วยเตี๋ยวแน่ๆนะคุณไม่ลวก มีฝีมือ นั่นไงเขาถึงบอกว่า อยากบอกว่าไม่มีเขาคุณก็อยู่ได้สบาย คือ คนฟังก็จะคุณก็จะบอกว่าไอทำไมไม่ได้ยินคำว่ารักจากเขาเลยไพ่รักยังไม่ออกเลยนะ อ่ะเขาจะเป็นคนปากแข็งไหมอัศนีวสันต์น่ะ อ่ะสุดท้ายแล้วนะ ลึกๆแล้วอยากบอกอะไรนะถ้าบอกได้อยากบอกอะไร เขาอยากบอกอะไรไพ่บอกทีจะมีไหม อยากได้ยินว่ารักกัน ปากแข็ง 7เหรียญ อีกนาน ดูคุณไปอีกนาน ขอดูยาวๆหน่อยได้ไหม เขาขอดูอารมณ์ของคุณด้วยนะ คุณอาจจะประมาณว่าเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย เดี๋ยว โหดอะไรอย่างงี้หรือเปล่านะคะ ใต้สำรับ แม้ว่าบางที คุณจะ มีทั้งลักษณะบู๊ลุยแหลก มีทั้งลักษณะแบบโอ้ ข้า ไม่ขึ้นอยู่กับใครข้าไม่ได้กลัวอะไรเลยเป็นความเป็นอิสระในตัวเองสูงไปไหนมาไหนคนเดียวได้ แต่ก็ยังเป็นคนที่ขี้กังวลอยู่ ทั้งมีความ มุ่งมั่นเอาจริงแม้ว่าจะกลัวกังวลแค่ไหน แต่ไม่ถอยอ่ะ เขาบอกว่า เขาชื่นชอบนะ สามถ้วยใต้สำรับ มันได้ใจเขาอ่ะยังไม่ออกคำว่ารักเลย <laughs> แต่ว่าได้ใจ ปากแข็ง นี่มีแต่ถ้วยทั้งนั้นเลยข้างในลึกๆอ่ะแต่เราไม่ได้ ยังไม่ได้เจาะขนาดนั้นนะ อยากบอกหากบอกได้เขาอยากบอกว่า เขาชื่นชอบตัวคุณอะที่แบบ ไม่ได้ สนใครเลยถ้าคิดจะทำอะไรแล้วอะ ก็ทำให้มันเสร็จๆจบๆไปทำด้วยความตั้งใจดีทำด้วยใจรักด้วย แม้ข้างในอะจะมีความกลัวซึ่งมันดีมากเพราะความกลัวมันทำให้เราไม่ประมาท ดังนั้นหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณทำ เบื้องหลังของ ใบหน้าที่แบบฉันอาถรรพ์ฉันกล้าแกร่งคุณมีความกล้าจริงๆแต่คุณมีความกลัวนิดๆมาหักล้างเพื่อที่จะมีความ balance ซึ่ง นั่นมันคือสติอะมาทันเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่มีความกลัวอยากทำอะไรทำป่านนี้คุณคงหายสาบสูญบนโลกใบนี้ไปแล้วแต่เพียงเพราะว่าคิดหน้าคิดหลัง มันจะดีไหมนะทำไปแล้วมันจะคุ้มไหมนะอะไรอย่างเงี้ย กลัว แต่กล้าเสี่ยง แม้รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองอะอารมณ์ประมาณเนี้ยซึ่งเขาแบบ ฉันทำไมฉันอยากที่จะ เริ่มลงทุนกับความสัมพันธ์นี้นะอยากจะไปต่อมีสามถ้วยเนาะอยากจะไปต่อถูกใจ อยากไปอยากมีคุณแบบนี้ไปนานๆ ไม่ออกมาอ่ะให้อีกรอบสุดท้ายแล้วนะอยากบอกอะไรอีกเนี่ยอยากได้ยินว่า <laughs> ไพ่แบบถ้วยนี่อยู่ใต้สำรับเป็นกุรุตกุรุตเลยนะ หรือไอเปิดไพ่น้อยเกินไปอ่ะมาสัก5ใบแล้วใต้สำรับ1ใบสิถ้วยจะออกไหม10ไม้1แล้วนะ Judgment อ๋อ High Priestess 10ถ้วยเฮ้ยหรือว่าใครคนใดคนหนึ่งมีเจ้าของแล้วนี่ เออไอก็ลืมนึกถึงตรงนี้นะ ต้องมีใครคนใดคนหนึ่งมีเจ้าของแล้วนี่เขาก็เลยแบบ ไม่ใช่แบบปากแข็งนะ คือมัน คิดจะเริ่มก็จบแล้วอ่ะ มันมีไพ่ Judgment มาบอกว่าให้เกรงกลัวบาปกรรมด้วยนะ จะทำอะไรอ่ะ มี The High Priestess คนคนนี้เป็นคนที่รู้ผิดชอบชั่วดี ดังนั้นอะไรที่ผิดศีลธรรมเขาไม่แตะแน่นอน มุ่งหน้าทำมาหากิน จะดีกว่า แต่สุดท้ายอ่ะคือเขาก็มีใจที่รักด้วยความบริสุทธิ์ใจเหมือนเดิม แต่เขา ไม่อาจจะผูกพันได้ รักบริสุทธิ์เลยแหละ แต่ไม่คิดจะผูกพัน เพราะว่ามัน ก็รู้ว่า ทำไปแล้วทำผิด ผลลัพธ์มันก็คือผิด ถ้าทำถูกผลลัพธ์มันก็คือถูก จบ แล้วนี่ทำไมเขาถึงไม่ใช่ปากแข็ง เพราะว่าใครคนใดคนหนึ่งมีเจ้าเข้าเจ้าของแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้นะทุกคน ขอบคุณนะที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณทุกการติดตาม ไม่ว่าจะเป็นในด้านของการกดไลค์ กดแชร์ การที่คุณอุตส่าห์ดูโฆษณาให้จนจบ แล้วก็อุตส่าห์แบ่ง Super Thanks มาให้ แต่ต้องไม่เดือดร้อนตัวเองนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณให้มาขอให้คุณได้รับกลับไปเป็นร้อยเท่าพันเท่า ขอให้คุณประสบความสำเร็จบนเส้นทางที่คุณปรารถนาไว้เช่นเคย แล้วขอให้คุณมีความอุดมสมบูรณ์พูนพร้อมทั้งด้านโภคทรัพย์และอริยทรัพย์ตลอดไป สำหรับคลิปในขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ